ย่อยืดหน่อย
ย่อยืด
ย่อยืดย่อยืดย่อยืด <laughs>
ย่อยืด ย่อยืด อาจจะอย่างเงี้ยเหรอ
ย่อยืดย่อยืด
ช้าช้า
เหมือนลงลิฟต์เหมือนลงลิฟต์
อยู่กับคนหล่อหน้าเคิร์มเลยนะลูกเนาะ
เออเคิมเล ย
โอ้ยมองเหมือนโดนสะกดเลยลูก โอ้โห สาวน้อย
จมูกโด่งมาก
โอ้โห
โอ้
มองกล้องด้วย
ยิ้มอะไรขนาดนั้น
ยทำไมอ่ะยิ้มใหญ่เลยยิ้มตางอเลยอ่ะ
มองกล้องด้วย
ฮะ โอ้จะไม่หนุ่มกดยิ้มตางอเลยเบื่อพ่อ
อืม เบื่อพ่ออุ้มไงอยากให้คนอื่นอุ้มบ้าง
เหม็นกลิ่นพ่อ <laughs> อยู่กับพ่อทั้งวันโอ้ยดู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 มือดูมือโอ้ยจะออยไปไหนลูกเอ้ย
อืม ท่าประจำเขาจ้ะ
เออ ท่าประจำตั้งแต่อยู่ในท้องอ่ะ
รับแขกสุดๆรับแขก
ยิ้มเก่งกว่าพี่มาวินเลย
สุด
ยิ้มยิ้มยิ้มอะไรก็ยิ้มไว้ก่อน
ๆรับแขกสุดๆเลย
ว่าอย่างตัวพี่เองอ่ะ พี่ก็เรียนโคตรโง่เลย
เอ้
สอบตกทุกอย่างทุกวันนี้เอาตัวรอดได้โคตรดีเลยมันอยู่ได้หลายอย่างมากกว่า
ย
จริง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 
ขอโทษนะเราตัวแค่นี้เราสูงสุดได้แค่นี้
จริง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  โอ้ยจริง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  กินไปสะอาดกินได้ต่อพอมากินที่บ้านแล้วเขาไม่คุ้นที่เขาไม่คุ้นแสงไม่คุ้นจังหวะไม่คุ้นความเย็นอ่ะเขาร้องตั้งแต่ 5 ทุ่มครึ่งถึง 9 โมงเช้า พี่เลี้ยงสควอตจนตะคริวกินอ่ะ
แนนกลับไปปวดขานะ
สควอตแล้วนะ